สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
แดงสามส้มสาม แด
ชาแนลนะ
งสามส้มสาม
วันนี้ จะเอาเพลงไหม
เสือจะแพ็กก่อนเสือออกไปก่อน
จะเอาเพลงไหม
ถอยออกเอาถอย
เสือถอยแม่
อันนี้ออกไปก่อนก็ได้พี่แอน
เสือ
เดี๋ยวจะ
ถอยหลังไป
แพ็คกล่องเลย
แพ็กกล่องให้
สี่
ไป
ห้า
อ้าวบินนายเสือออก
ห้า
โอ้ยจะปล่อยเขาเถอะ
บอกว่าให้แอน
ตามสบายเขา
มา
ให้แอนอะไร
กล่องเล็กห้าซองบีห้าแดงสามส้มสามมีห้า
ฮะอันนี้มันสีขาว
สีขาวก็ได้
กล่อง
ที่เราว่าป้าว่าเขาเบิ่งดอลลาร์ยังไม่ได้แจ้งไลน์มาอยู่
หนึ่งสอง สาม สี่
เดี๋ยว
ห้าอันนี้แดงสามส้มสามห้ากล่อง
อันนี้ยังไม่ได้แพ็คเอาถอยออกก่อน
จะได้ง่ายๆ
ต่อกล้องบอก
แล้วก็
มันจะก่อนเขาจะ
คุณณชรัตน์เนี่ยแดงหกส้มหก
นาทีดีน้อย
แดง 12ส้ม12
เอออันกล้องนี่ต่อบอก หรือว่า อาเสือคุ
อะไร
ยแอนว่าให้เอาอะไรให้ทำยังไง
ว่า
เออกล้องเฮานี่แพ็กบอกอันต่อกล้องบอกไอ้คือเขา คืออันอีมิวเอ็นเมื่อวานนี่บอก อันนี้พอแล้วต่อเอา
เดี๋ยวป้ากับ
แล้วก็ซื้อไปเลยว่าที่มันเบิดนะเพนเลยว่ามัน
แดงหกส้มหก บับเบิ้ลบับเบิ้ล
ไปเบิ้ง
เดี๋ยวแบบ
แอน เจ้าเพนเลยมาซื้อมามันเบิด
เอา
แล้วก็กล้องอีกบอก เออ พอห่อแล้วบอกหรือยัง
อันนี้
แดงหกส้มหกสองอ่ะ
แพ็คเลยใช่ไหมใส่แล้วเนี่ย เอาอันนั้นมาให้
มืดกับหมิวกับจ้าเอ็มกับป้าไปนะ
แล้วก็เอาอันเล็กเอาไอ้นั่นมาติดด้วย
พอแล้ว สามรวมกัน
แล้วก็เอาไอ้นั่นมาติดด้วย
อันนี้แดงหกส้มหกสองกล่อง อันนี้ต้องต่อกล่องคือ แดงหกส้มหก
ต่อกล้องมาเลย
ไอ้นิวก็สอนไว้เมื่อเช้าอยู่
อืม
ต่อกล้องบอกเลย
แดงหกส้มหกมีทั้งหมดสามกล่อง
อ๋อ อันนี้ครีม
ย่า นั่นมา นั่นน่ะเขาจับอยู่นั่นน่ะลุกแม่
แดงหกส้มหก
แดงหกส้มหกกิโล
อ้าวลืมแล้วบอกลืมแล้วบอกแหมไม่ได้แค่2 วันแล้วลืมอีกแล้ว
นี่สามลังเนี่ย แดงหกส้มหก แล้วก็แดง12ส้ม12 โอ้อันนี้ต้องซื้อลัง
ได้
แดงสองต้องได้สอง
ใหญ่เลย อันนี้แดง12ส้ม12
เอา
ได้แต่เดี๋ยว
สอง
เอากล่องไปใส่เลย
เอากล่องไปใส่เลยย่ามันไม่เยอะเดี๋ยวมันจะหลงไปนี่
แล้วเดี๋ยวนี้เจอ 12 2 12อันนี้เรา
นี่ไงนี่ไอ้นี่สาม
เสือเอาสกอตเทปมาให้ด้วยเด้อ
แบบนี้เราไปเจอ เอามาเซอร์แล้วมาเซอร์เราตัว12กับ12
นี่ใส่แบบนี้ ยืมบัตรกล้องไป
กล้องไม่ต้องเอามาเซอร์แล้วค่อยไม่เป็นนะคะ
ก็อย่างละ3 ขวดนั้นไม่เป็นจำไม่ได้แล้วหรอ
จำได้อยู่แต่ให้ลองแค่สามคน
มันแค่ลืม นี่ไงทำให้ดูเนี่ย
มาบินมาบินมา
นั่งลงนั่งลง
บินมา ย่ามา ย่ามารับปลาบินมา
ที่นั่ง เบิร์ดเท่านี้บอดห้องนะ
นั่นบินอยู่พูดบินมาเอาบินข่าวไหม จ้ะ ไป
ไม่ต้องเอาปลาร้าใส่ก่อน
แล้ว
อ่ะ
ไอ้นั้นน่ะ
ให้เอาบินใส่
ปลาร้าใส่ เอามาเอาปลาร้าใส่เอา
ย่ามา โอ้อันนี้แดงหกอันนี้หก
อะไร
เอาสามมาก่อนเอาสามอ่ะของสามมีไหม
แดงหก
ย่าบ่แม่นได้นะ
สามเอาสาม
อันนี้ที่เก่า
บ่แม่นบ่แม่นบ่เกี่ยวเด้อกล่องน่ะ
มาก่อน
อย่าเอาตรงนี้
เด้อ
อย่าไปเอานั้น
นะ
เอาสิเลย
อันนี้ของ
เอานี่กอง
เอาที่กองของเราเอาที่กองของเราเหมือนเดิมเลย
บอก เอามาเอาไปเลย
ไหนบินขาวดิ บินขาวมา
เอาเมื่อกี้นี่เลยจะไม่แม่นบอก
มันต้องต่อบน เดี๋ยว
เอา
มันมี33ไหม อ๋อนี่เสือ ได้แล้ว33อันนี้66
33
มา33มาเสือส่งมา
33ใส่มา
สามสาม
33
นี่มา อันนี้แดงสี่
33
แดงสี่แดงสี่ แดงสี่ส้มสองย่าดูบินด้วยย่าดูบินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอันนี้แดงสามส้มสามแล้ววะ เสือ
ดูบินด้วยนะนั่น
แดงสี่ส้มสองอันนี้
อ่ะ
แดงสี่
เสือแดงสามส้มสามเสือนี่
เอาแดงมาสี่ อันนี้แดงสามส้มสาม
ไม่ดาไปไหนไม่ดา
แล้วก็แดงสามส้มสามเสือนี่
แล้วเอามาไปที่ยา
เออนะ
เราพูดมาเมื่อกี้จะบันโม
อันนี้33หมดเลย
เรามาไปหาหมอ อันนี้เท่าไหร่นะ
แดงสามส้มสาม
อันนี้ ส้มสามแดงสามส้มสาม ใส่ส้มแล้วเนาะใส่ยังแดงอีกอันนึง
เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะหมดไปแล้วงานต่อไป แดงสามส้มสาม
อ่ะ อะไรอีกมา
นี่ไง
อะไรนะอ่านเบิ่งดู
แดงสามส้มสาม
แดงสาม ส้มสาม เอามาอีกเอาอีกอันนี้เด้ก็รู้แบบนี้อ่านไม่ได้
มุมเป็นยังไงบ้าง
แดงสามส้มสาม
กำลังไล่ดูให้
แล้ว อันตัวนี้นะตัวนี้นะ12โคนนะ อันซื้อนะ ยาวเอาไปกองเลยอันละ 12
ส้มหกส้มหกแดงหกส้มหก แดงหกส้มหกสามลัง
เอออันสามล่างอันนั้นแหละแม่ละวะ
ติดอย่างนี้เลยเหรอพี่เสือมองดูนี่
นี่ นี้ไปเยอะไป
พี่เสือ ติดกลางอย่างนี้เลยบอก
1 2 4
อย่างนี้เลยเหรอดูนี่ดู
9 ย้ายบ้านเนี่ยนะ ดูลองดู ลองดูใส่ได้ไหม
ฮะ
มันจำไม่ได้นะ6 6 6 6
โคตรบ่
6 6มันนั้นเราใส่นี่นะ ใช่ไหม
เออเสื้อกันนี่นะ
เออ ลัง นี่ทำไมลังมันดูเปล่าๆมันเพราะอะไร มันปกติหรือมันไม่ปกติ
สงสัยอันสงสัยเขาแก้งาน
เหรอ
เออแก้งานมันขึ้นไป สงสัยอันแก้งาน มันอันเขาออกมาแล้วมันอันนั้นนะ
แดงหกส้มหกมีสามลัง
ไม่แก้
เอ้าหมดแล้วเหรอ
โอ้เอาการกระแทกมาหน่อย
เอาออกไป
แก้งาน
ไม่ใช่ไม่ใช่สติ๊กเกอร์บอกกันกระแทกโป๊ะที่เสือ
นี่เหรอ
มันมีอันที่
เออเท่านี้เหรอวะ
อยู่ในปั๊บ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 
กันกระแทกเนาะ
อยู่ที่ไหน
อะไร
ก็นั่นไงไม่มีก็มีแค่นี้
สีขาวสีขาวไหม
ก็นั่นไงมีแค่นี้นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้
ไม่มีอยู่
มีแล้วเหรอ
อะไรมา
ก็นั่นไงกันกระแทกไม่ใช่เหรอกันอันนั้นแดง
สงสัยหนีไปหมดแล้ว
ไม่ได้อันนั้นได้ไหม
ไอ้นี่ทำไมมีแต่แดงส้มไม่มี โอ๊ะ ยาก
อ่านไหม อ่านว่า เดี๋ยวเอาซื้อเอาโซ่แดงบอกแดงสาม โอ้ส้ม โอ้สาม
นี่ก็เป็น หรือเอาแต่สี
งั้นเคยได้ถ่ายวิดีโอ นะ
เอาใส่ให้หน่อย
เราบอกว่าใส่ไม่เป็น เอา ก้อนกระแทกมาสองอัน
หมดยัง
ง่าย
ต้องคิดกว่านี้เหรอ
ต้องคิดแบบนี้
แล้วก็ถอดด้วยใช่ไหม
ใช่ แดง6ส้ม6 1ลัง2ลัง3ลัง
ไหนต้องติดอะไรด้วยติดให้แกด้วย นี่ใช่ไหม
กันกระแทกมันไม่ได้เลยนะ
ไอ้สติ๊กเกอร์มีไหมย่าสกอตเทปกันกระแทกอะ
ฮะ
สกอตเทปที่เขียนว่ากันกระแทกระวังแตกนะไอ้
เป็นสีแดงแดง
สีแดงอ่ะสีขาวสีแดงนะ ขนาดนั้นที่มี12ขวดเอ้ย24ขวดนะ
ไหน อะไรอีก
ไหนอีกเสือ
อันไหน24ขวดไปไหนแล้วสติ๊กเกอร์
ก็ใส่กันอยู่สองคนกับย่า
สติ๊กเกอร์หายไปไหนอ๋ออยู่นี่มีเอามาวางอะไร
ก็อะไร
แดง12ส้ม12ใช้การต่อลัง ต้องแพ็คใส่ก่อนถึงจะต่อทีหลังไม่รู้ความสูง
อันนี้เรื่องอันนี้
อย่างละ12
อันนี้เรื่องอันนี้
นะ
นั่นไงนั่นไงไอ้กัน
อันไหน
พอได้อยู่ใช้แทนได้แต่มันไม่ใช่ของมันหรอก
กระแทก
เห็นได้สองอันนี่เลย
พอได้อยู่ วันนี้จะเป็นการต่อรางครั้งแรกนะฮะ เรายังไม่เคยต่อนะฮะมีแต่ป้ากับหมิวแล้วก็น้ำมนต์ทำนะฮะ
แต่เรื่องของเรื่องมันหมดเลยได้ผ้าอันนี้นั้น คือ
ผ้ากันกระแทก
อ๋อ bubble เหรอ
ผ้าเออเบิดแล้ว
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เบิดแล้วว่ามี
อ๋อไม่มีเลยเหรอโอ้ถ้างั้นก็ไม่ได้แพ็ค
แมน เออมันไม่มีมันหมดแล้ว
ไม่งั้นก็เรียงใส่กล่องไว้แล้วก็เรียงไว้นี่แหละแล้วพอกันกระแทกมาปุ๊บเราก็แค่ห่อแล้วก็แพ็คเลย
ต้องรอแพ็คตอนเย็นนะครับผมนะ
มันถึงตัวไหนก็ถึงตัวนั้น
FC ที่สั่งอย่างละ12นะครับผมนะ
หันไปทางนู้นบังทำไมล่ะ
อ้าว
หันไปบอก FC ทางโน้น
ของคอยไปไหนวะเมื่อกี้นี่ไง ฮะ
หันด้าน
FC ที่สั่งมาอย่างละ 12 ยังไม่ได้แพ็คนะฮะขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่สีแดงสีเหลือง สีเหลืองเมื่อกี้
ใส่ซองไว้เลย หมดแค่นี้เลยบอกตัวนี้ด้วยยกขึ้นไป
สีเหลืองเมื่อกี้
แต่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นะ
เอาใบอันนั้นเอาใบก่อน ใบนี้
อืม
อันนั้นเดี๋ยวเอาแผ่นเอาไปไว้ ใส่ลังไว้ นั่นนะนะที่เก็บใบซีนไว้เอาไปไว้ข้างใน เดี๋ยวก็ใส่ลังไว้แบบนี้
คุณพัทราพรจังหวัดเลยแดง
อันนี้บอก
ไม่ใช่
6ส้ม6
ไม่ใช่ของมันอีกบอก
อ๋อรู้แล้วเอา bubble ในลังครีมดีกว่า
อืม
จะรื้อออกมา มี bubble อยู่ไหม
แต่ว่าไม่แมงมันไปเลย
เวลาตัดเองเราตัดยังไงไปเดินไปหาคมไม่ดี
หืม
คมไม่นั่นนะ
อะไร
นี่หาคมตัดปุ๊บมันหาคมไม่เจอ เห็นไหมหาคมไม่เจอเห็นไหม
เอ
ตัดปุ๊บมัน
อใครบอกว่าหาไม่เจอ
นั่น
นี่
เป็นแบบนี้
นี่ ไม่เรารู้แล้ว
ผลรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป
ไป
ตื้อ ตื้อตื้อ คนมีเมีย
ลืมก็หอมได้นะ
อะไร
ก็เก็บ
อัน
บับเบิ้ล
ดินไว้
นั้นก็ห่อไม่ได้แล้ว
มันหมด บับเบิ้ลมันหมดแล้ว
เก็บดินไว้
อันนี้ก็เก็บ